Oh, yeah. Wait,
สวยสี
we don't have to start the day yet.
แสงแดดบานดอกใหญ่ขาว
I just wanna stay,
สวยจังเลยพวงสวย
even if we run late.
อัปเดตดอกบัวนะ
This morning, let's take our time. Everybody needs a break, right?
ดอกทานตะวันเป็นดอกแล้ว แต่ว่า ใบมันตัดทิ้งออกไปเพราะแมลงมันกิน แต่ดอกใหญ่แล้วนะเนี่ย สวยสีสวย อันนี้สีเหลือง สีชมพู ดอกนี้ เวลาตอนมีแสงแดดเยอะๆ เขาจะบานดีมาก บานดอกใหญ่สวย mini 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 rose สีขาว สวยจังเลยสองมันเป็นดอกสองสี อัปเดตดอกบัวนะคะ ประมาณเกือบหนึ่งอาทิตย์แล้ว นี่ออกใบมาสองใบแล้ว เห็นไหม เดี๋ยวเขาก็ออกมา รอดนะครับ ดอกบัว ผักบุ้งงามแล้วแดดมันไม่ค่อยโดน มันเลยแดงช้า แต่ว่าเป็นพวงสวยเลยนะ สวยงาม พริกออกดอกเต็มเลย ไม่รู้พริกอะไร พริกขี้หนูหรือเปล่านะ ทำไมมันต้นน้อยๆ ก็ไม่รู้ต้นอะไรเนาะ น้อยๆ กินแล้วนะคะ นี่ต้นอะไร ดูต้นไม้พรวนดินกะเพราโหระพา หอมมากตรงนี้ เนี่ยโรยพวกเปลือกไข่ไว้ตัวทากมันไม่มากิน เห็นไหมคะ แต่มันย่อยสลายยากนิดนึง ถ้าเป็นชิ้นใหญ่ๆ พรวนดินซะหน่อย ต้นถั่วพูไม่ชอบกินอันนี้ แฮปปี้ มันคล้ายๆลูกชิ้นปลาหรือว่าเต้าหู้อะไร ไม่เหมือน เอ็ม เค บ้านเรา อยากจะกินลูกชิ้นปลาราดน้ำจิ้มไก่ เหมือนที่บ้านเราค่ะ แต่มันไม่มีลูกชิ้นก็เลยใช้ลูกชิ้นปลาหลอดแทน รสชาติมันก็เป็นรสชาติปลานะ แต่มันจะมีความหนึบๆ เหมือนมันมีแป้งเยอะมากกว่า คล้ายลูกชิ้นปลาบ้านเรา แต่มันจะหนึบๆนิดนึง แก้ขัดไปก่อนน้ำจิ้มไม่ค่อยเผ็ด จิ้มสำเร็จรูป อืมอืมอืม Three, four ไปเรียบเดินมาแล้วลูก
วันนี้นะคะเป็นวันพุธนะคะ
ไปซื้อไข่กันลูกป่ะ
ห้างซูเปอร์ใกล้ๆบ้านนะคะ
ไปซื้อไข่กัน
เขาจะลดราคาไข่
น้ำลายไหล
ทุกๆวันพุธนะคะ
ไปซื้อไข่ลูก
แต่เขาจะให้ซื้อหนึ่งคนหนึ่งแพ็คนะคะ
มามาช่วย
วันนี้ก็เลยจะพาAyumiจังเดินไปซื้อไข่นะคะ
อีออกมาเดินเล่นหน้าบ้านครั้งแรก
ไปสองคนก็จะได้สองแพ็คนะคะ
มาลูกไปซื้อไข่กันนะคะ เอาลูกค่อยๆลงไม่กล้าลง เอามามาพาลงลูก อ่ะ อึ๊บ one two three jump ปูลงยังกลัวๆอยู่ ไป ไข่แล้วที่ซื้อทางนี้ ไป ไป ไปทางนี้ ไม่จับ
วันนี้นะคะเป็นการพาAyumiจังนะคะ เดินเล่นแถวบริเวณบ้านนะคะ ครั้งแรกค่ะ ปกติจะพาอุ้มเดินนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เขากำลังหัดเดินก็เลยอยากจะพาเขาเดินค่ะ วันนี้ก็เจอยายนะคะ เขาจะมีอาการกลัวคนค่ะ หลบหน้านะคะ แล้วก็จะหยุดเดิน เพราะว่าช่วงที่เขาเกิด มานะคะ จะไม่ค่อยได้พาเขาออกนอกบริเวณบ้านนะคะ เพราะว่า อย่างที่ทราบนะคะ มันมีโรค โรค โรคที่ต้องกักตัวอยู่ในบ้านเนาะ ก็จะไม่ค่อยอยากออกนอกบ้าน แต่ต้องมีการระวัง เขาก็เลยจะมีอาการกลัวคนเวลาเขาเจอคนค่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เด็ก มาลูกป่ะ เดินมาค่ะ ค่อยๆเดิน จ้าจ้าจ้าเตะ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  เตะเตะเตะทางนี้นี่ไอ้วิจังไอ้วิจังไอ้วิจังทางนี้ค่ะ ไอ้จังทางนี้เหรอ ไอ้วิจังค่ะไอ้วิจัง Ayumiจัง เข้ามาเข้ามา ไปไหนคะเอาเอา เข้าสวนเขาเอาเดินกลับบ้าน หมุน หมุนไปไม่ถึงใคร Flower เอ๊ะ flower ไหมคะ Flower Flower หนูพูด flower flower กันแล้ว flower เอาหัวจะทิ่ม flower เสียงดังดังๆไม่ได้ยิน flower flower พูดใหม่ลูกไอ้จัง flower ไป ซื้อไข่กัน ปกติเก้าสิบแปดวันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบแปด มาสองคนก็ได้สองแพ็คนะคะ เขาให้คนละแพ็ค มาสองคนกับAyumiก็ได้สองแพ็ค แต่ปกติเก้าสิบแปดเยนนะวันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบแปดเยน วันนี้ไปให้เดกิ มาม่าอร่อยเอาให้มิจัง จ่ายตังกัน เต็มเลยเก้าอี้ จะลากไปไหนลูก มันจะลุนไปไหนคะลูก เอามานี่เอามาเก็บ เอามาเก็บ <laughs> ชอบใจ ชอบใจมากๆโดนมาเก็บแล้วลูก จ๊ะเอ๋ ไปไหนเอ่ย ถึงบ้านแล้วค่ะ บ๊ายบายก่อนค่ะ ถึงบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวพาหนูไปนอนก่อนเนาะ บ๊ายบายก่อนไอ้มิจังบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ ง่วงนอนแล้วบ๊ายบายก่อนลูก <laughs> บ๊ายบายค่ะ ง่วงนอนแล้ว เดี๋ยวพาไอ้มิจังไปนอนก่อนนะคะ นี่แบบนี้จะนอนไหมเนี่ย <laughs> บ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้หนูด้วยนะคะ อาจารย์อาจารย์บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ <laughs> ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพามิจังไปนอนก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ <laughs>